หม่องนี้ยังดอกน้อยๆ อยู่ ฮอยเพิ่นเหยียบ ฮอยเหยียบกระพอง ดอกหนึ่ง เป็นหัวสีสักลงไปเก็บเห็ด เคลียร์ลมลองงองไปหนึ่งพี่น้อง สองดอก จ้า สามดอกจ้ะ สามดอกสวยๆ นี่สามดอก เอา มีฮอยเน่าค่ะ นี่จ้ะ ฮอยเน่าพร้อม โอ้ ส่ำนี่แกงพอดี พอดีแกง ดอกเห็ดจ้ะ เอาตาก่อน ไล่หูไล่ตาบ่พี่น้อง จ้า ดอกน้อยๆ สองดอก ดอกกำลังพอก้อยเลย ดอกน้อยก็มี นี่สองดอก เอ้า คอขาด โอ้ คอขาดคอเลาะ จ้า สองดอก โอ้ ดอกงามพี่น้อง เด้ ใส่ละดอกนี้ โอ้ หลงฮอดหม่องเห็ด อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้จักดอก โอ้ ขาเห็ดพี่น้อง พุ้น งามปะ อ้วนตุ๊ปุ เธออีกเนาะ ต้องเห็นแวบๆ เนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ ตั้งตาเหลียวหาเห็ดเลยพี่น้อง อันจับเห็ดอยู่ก็ได้ โอ้ นี่ได้ดอกหนึ่ง กำลังสิย่างหนี นี่จ้ะ อึ๊บ โอ้ย นี่จ้ะ เราก็มาเก็บเห็ดอีกเด้อจ้ะมื้อนี้ ดอกใหญ่ๆ จ้ะ สองดอกงามจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้า มีดอกหนึ่งจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้า เคลียร์พองหัวขาดออก <laughs> ดอกกระเด็นเลย โอ้ย ฟงดงเลย หัวขาดหมด โอ้ย แม่หัวจะมาว่าหั่น จ้า ดอกหนึ่งจ้า สวยๆ จ้ะ สวยๆ เลย จ้า ดอกหนึ่งจ้า นี่หม่องละดอก นี่ดอกหนึ่งจ้า สองดอก โอ้ย ตีลมปองงองไปนี่ เพราะแม่นนั่น ขนมาอยู่นี่หมด โอ้ย ยุง เออ ก็เห็นดอกหนึ่งนี่ ดอกหนึ่งงามๆ โอ้ย คาข้อไม้ค้ำข้อบัดนี้ โอ้ย ดอกยังเหละๆ หน่อยๆ อยู่ ดอกน้อยๆ อยู่ สิว่าไข่กูเอานำเด็กน้อยมาตื่มซะเนาะ สิว่าเด้ <laughs> นี่สองดอก ดอกน้อยๆ บางๆ <laughs> ตาบ่เห็นแต่ตาเป็นฟางๆ โอ้ย ยุงหลายๆ ดอกก็อยากบานละมื้อนี้ มื้อนั้นมาโคกนี่ดอกจูม มื้อนี้เขาเริ่มบานแล้วจ้ะ ดอกแหล่ๆ ดอกน้อยๆ คันเฮาบ่เขียวเท่าใดแฮ่งเป็นไห้ติ
เออ บ่ปากเท่าใดรถเคย กะแม่นกะดิ้นหาอยู่ดอก
มันเป็นคนเย็นเนาะ โอ้ย เว้าเรื่องลูกพี่น้องเอ้ย
ทุกคน
เว้าเรื่องลูก
เนี่ยว่าเฮาจ่ม
เออ
บ่เข้าใจเฮาเลย
เว้าเรื่องลูก
เขาว่าดอกน้อยๆ เลย
เอาดอกหนึ่งอยู่นี่ไปใส่แล้วคือบ่เห็น เดี๋ยวดอกหนึ่ง เนี่ย อยู่หม่องเนี่ยว่าหันได้เลย อยู่ใส่เห็ดเสียพี่น้อง <laughs> เอาดีเด้ เนี่ยจัน
เออ นั่นล่ะ มันออกมาเนาะ
มันออกใหม่ มันออกใหม่ มันหัวแต่ออก หัวแต่ออก จ้ะ เห็ดหัวแต่ออกป่านี่ ออกแล้วเทื่อนึงแล้วล่ะ แต่ว่ามันหัวแต่ออกใหม่อีก นี่ดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้เฒ่าแล้ว สองสามดอกจ้ะ บ่ได้เอามีดมา มีดถิ่มอยู่ตา นี่จ้ะ งามบ่ ดอกน้อยๆ อยู่ ตาย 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 จ้ะ มื้ออื่นก็สิ ออกป่ามาแล้วจ้า มาเบิ่งผลงานบาดนี้ สองคน มากันสองคนมื้อนี้ เบิ่งเห็ดปวกไก่น้อย ไปอ้อตื่มกัน ได้ผู้ละแกงจ้ะ ครึ่งตา ว้าย เมื่อยหลาย รับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ เมื่อยหลายสิเมื่อยละ เมื่อยเกี่ยไก่ 2 โมงแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า